<laughs> ทุกคนเราก็มากินหมูกระทะนะคะ ที่ร้านหมูอะไรนะ
โตหมู
โตหมูแคมของค่ะ
ใช่
นี่เลยคือบรรยากาศ นี่คือบรรยากาศด้านในนะคะ คนละ 140 บาทไทย ใช่
89,000
89,000 กีบ
กีบ
เท่ากับ 140 บาทไทย ถือว่าถูกมาก บรรยากาศคือแบบดีอ่ะ
ผม
นี่นะคะ
พี่มียางรัดผมกี่อันพี่เมย์
<laughs>
ถ่ายเจ้านั้นไม่ได้ถ่ายฉัน
ป๊าด
เดี๋ยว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 
กินยังไงให้มันหมด
อันนี้เขาสั่ง
ขอบคุณค่ะ
เขามาให้บอก
ไม่เขาอันครั้งแรกเขาจะเอามาเป็นจานใหญ่ให้เลย
ใช่ใช่เหมือนที่ไทยอ่ะ
แล้ว ครั้งต่อไปก็สั่งเอา
ร้านชาบูอ่ะ จานเปิดใช่ไหมอันนี้
สั่ง
ไม่ระเบิดใช่ไหมคะ
เอา
<laughs> มันระเบิดเป็นบ้า
ประเภทจานกับเครื่องเคียงค่าบริการให้ตัวเอง
เลย
ต่างกัน
เดี๋ยวไปเอา
โดย
ตรงนี้
อ๋อ
เอามาให้เธอถ่าย
เปิดยังไงคะ เปิด
นี่ใส่อันนี้แก๊ส
บกล้าเปิดเอง ย่าน ขอบใจ
แจ่วมันมีสามแบบ
แก้วอยู่ใส่
อันนี้แบบหนึ่งสุกี้
ตักเองบอก อ่า
ซีฟู้ดกับแจ่วพัน
มีอันสุกบ่
อ๋อแจวยูพูน
มีเนื้อบ่นี่มีแต่หมู
มีเนื้อตัวนี้
เนื้อตัวนี้ เนื้อ
เนื้องัว
หมูงัวหมู
อันเดียวเลย นมหมูสันคอแล้วก็สามชั้น
โดยขอบใจหลายๆ
มีเธอถ่ายตรงนี้
นี่นะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ บุฟเฟ่ต์คล้ายๆบ้านเรา มีผักมีอะไรให้ แต่ว่าเขาจะเสิร์ฟหมูให้ก่อน ส่วนน้ำจิ้มก็คือเติมจากตรงนั้นนะ เอาจากตรงนั้น อ่ะ
เราใช้มือหยิบนะคะ
น้องพร โอเคค่ะ ผัก นี่ เขาก็จะมีผักแบบตะกร้าใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะทุกคน ก็คือให้ตักเอาเองอะ เหมือนบ้านเราแหละ แต่ว่ามันใหญ่อลัง
ผักอันนี้กินไหม
โอเคเลิศ กินจ้ะ กินได้หมดเลย แต่ไม่ต้องเอาเยอะก็ได้ทีละน้อย
เนาะ
ไป เอา แจ่วพัน
อันนี้เจียวส้ม
แจ่วส้ม อันไหน อันนี้คือแจ่วส้ม
ใช่ค่ะ
อันไหนคือแจ่วพัน
อันนี้ค่ะเอาไว้พันนะคะเดี๋ยวเราจะเอา
อ๋อเขาเรียกว่าคล้ายๆแป๊ะซะบ้านเรา
ผักสลัดและเครื่องเคียง
เอาไว้พัน
เจียว
มา
ผักสลัดเครื่องเคียง
พัน
คล้ายๆแป๊ะซะก็คือมันจะมีส่วนผสมของถั่ว
ใส่อันนี้บ่
ถูกต้องไหม
หวานไหม
ใช่
ใช่ถ้าอันนี้คืออร่อยนะ
หวานใช่ไหม
เป็นไม่เดี๋ยวเราจะไปเอาเครื่องเคียงมาให้
เดี๋ยวจะต้องชิม แค่นี้ก็เต็มโต๊ะแล้วค่ะ เหมือนมาดามจะหิวนะคะ ลุยก่อนเพื่อน
ย่างให้เฉยๆย่างให้เฉยๆ
<laughs> ว้าว
ดูดีมาก
สิ้นดาดที่ประเทศลาว ก้อนเอา เอาน้ำก้อนบอ น้ำก้อนคือน้ำแข็ง น้ำก้อน โอเค เลิศอะแปลกดีเนาะหนูชอบชอบ
ถ้ามาบ่อยๆจะได้อ่านได้ เขียนได้
บักเพชรก็คือบักพริก อ่า
ใช่มันอันเนี้ยนึกภาษาไทยไม่ออก
อ่า อ่าฉันสั่งน้ำก้อนนะ
เนี่ย
โอเค
โอเค ป้าคือติดโต๊ะโอ้
มันต้องวางยังไง
โอ้ my god ทำไมมันเยอะแยะไปหมดเลย
ไม่มีที่วางเลย
ท่านกินกับ
นี่นะคะแจ่วพันตัวนี้
ท่านกิน
ใช่กับอันนี้
กินแบบแป๊ะซะกินแบบเนี่ยเออกินแบบกับขนมจีนผักหนอก
ผักโขด
หอม
ผักหอม
ต้นหอมผักชีสะระแหน่
อ๋อ
<laughs> โอเคแล้วก็ผักสลัดนะคะนี่แจ่วพันอันนี้ก็คือแจ่วของร้าน
ชีลาวไทย
อืม ยังไม่ได้กินนะคะได้กินแต่หมูกระทะตอนเนี้ย thank you ตอนนี้คือไม่มีที่วางจานแล้วนะคะทุกคนมันเต็มไปหมด
แจ่วพันมาสิ
เต็มไปหมดเลย ขอบคุณค่ะ
พี่เมย์พี่เมย์
ขอบใจเด้อ
พี่หา อะไร
Thank you ถังขยะใต้โต๊ะห้องบ่มีบอกสู้สู้มีกุ้งมีปลาหมึกอยู่ใช่ไหม
โอเค
สั่งได้เพิ่มไหม
ใช่ อืมสั่งได้เพิ่มนะพี่ต้องการ อะไร
อยากได้ผักพริกจักหน่อยก่อนเด้อ
บอก เนี่ย
มีทั้งหมด3แจ่วโอเค แจ่วของทางร้านนะคะ ชิม อืม
ได้
อืม มันเป็นถั่ว
มันหวาน
มันไม่เผ็ด
มันเป็นเหมือนหมาละไอ้พริกขี้จินดา
แต่ถ้า ใช่แต่ว่าต้องใส่พริกนิดหน่อยกระเทียมนิดนึงแล้วก็บีบมะนาวเข้าไปอีกนิดนึงก็จะโอเคเลยอันนี้แจ่วส้มนะคะแจ่วส้มที่ประเทศลาวเขาเรียก ก็คือ น้ำจิ้มซีฟู้ด ชิม เปรี้ยวมากแต่อร่อย ไหนอ่ะแจ่วอะไรนะ
เจียวพัน
แจ่วพัน
แบบพี่ใส่พริกกับกระเทียมนิดหน่อย
แจ่วพัน
ใส่พริกกับกระเทียมไป มันก็เลยจีบอแซ่บ
อืมได้ได้ได้
เอาออกก่อนเด้อ
อร่อยค่ะได้
เต่าติดพริกวะฮะ
โอเคเดี๋ยวจะปรุงแจ่วของทางร้านนะคะนี่ปรุงไปก่อน เพราะว่าถ้าไม่ใส่มันก็จะจืดๆหน่อยสักหน่อย ใส่ไปใส่ไป
ไปกินข้าวปุ้นอยู่บ่
เนี่ย
เราจะมาลองชิมกับน้ำจิ้มทางร้านที่เราปรุงกันนะคะเนี่ยมันแบบเนี้ยเหมือนไปกินที่ลาวใต้เลยลาวใต้ก็แบบนี้แหละ
เนื้อนะ คิดว่าเป็นเนื้อ
ใช่
เจริญเท่าอันนี้ไหม
อื
ทางนู้น
มอืม
เราใต้หนูว่าเราใต้สวยกว่า
อร่อย อร่อยอ่ะ140 บาทคนละ140
เลยลานพญานาคไป
บาทเป็นบุฟเฟ่ต์ย้ำนะว่าบุฟเฟ่140 บาท แต่ว่าไม่รวมน้ำเนาะไม่รวมน้ำก้อนไม่รวมน้ำโค้ก
ห้องหนู
อ้าวโอเค thank you
นี่เอาแก้วมีตาเป๊ปซี่ด้วย เป๊ปซี่สปอนเซอร์
ให้ชื่นใจ ชื่นใจขนาดพี่เมย์ดูฝากแก้วหน่อย ไม่มีที่วาง ขอบคุณค่ะ นี่ดูนี่ แซ่บปะสาวพอ
น้ำจิ้มดีมากอ่ะ กินกับเมี่ยงน่าจะแซ่บอ่ะ
แซ่บ ดูดิแจ่วติดปาก
เดี๋ยวติดปาก เป็นอย่างไรบ้าง
อร่อยมากอย่างนี้ กูอดมาทั้งอาทิตย์เพื่อที่จะมาตะบะแตกที่นี่ <laughs> ไม่ไหวแล้วนะ
มาดามอดมาทั้งอาทิตย์นะคะโอ้โหน้ำจิ้มคือดีอะ happy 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 แล้วมีความสุขละ
เดี๋ยวไปย่างเบื้องของว่านี่บอกไหนให้เอานะ
มันมีแต่ผัก
ถ้าพวกกุ้งพวกอะไรต้องสั่งเขาได้เหรอ
ใช่ค่ะสั่งได้
แต่ว่าเขาคิดตังค์อีกต่างหากใช่ไหม
ไม่คิดแล้วราคานี้คือสั่งได้เลย
ฮะ ราคานี้คือรวมเลย
ใช่
140 บาทคือรวมทุกอย่าง โอ้ my god
เขาจะคิดเพิ่มแค่น้ำกับน้ำแข็ง
คิดเพิ่มแค่น้ำกับน้ำแข็งนะคะ เออเป้าเข้าไป
ที่สำคัญเขาไม่จำกัดเวลาเลย
อะไรนะ
ไม่จำกัดเวลา
ไม่จำกัดเวลาด้วย
ใช่
ต้องมาแล้ว ขออนุญาตกินก่อนนะคะ100,000
170,000
แต่อุ้ย
ว่าอายุ
มื้อนี้370,000จ่ายไปก่อน
อ๋อ
370,000
คนรวย
คนรวยๆอย่างเรา
แต่อันเนี้ยฝั่งตรงข้าม
370,000ทั้งหมดแล้วนะ
เหลือเท่าไหร่
เออ มื้อนี้นะคะทั้งหมด370,000ค่ะทุกคนเลิศ นับเงินก่อน
เอาเงินก่อนนะ มีตังค์ไหม
นี่นะคะทุกคนหมูกระทะร้านนี้จ้าชื่อว่าร้าน สิ้นดาดโตหมูแคมคอง แคมของไปเอารถจ้ะ เอ้า อยู่ไหนแล้ว พอลลี่เราอยู่ไหนแล้วพอลลี่ โอเค ไปเอารถกันค่ะเราก็จะเงียนๆไปงานคอนเสิร์ตนะคะ ไปจ้ะ ปอร์เช่ของเราว่าพี่ดาวดูเอา